โอเคฮะสวัสดีฮะผมสลามันเดอร์ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Ace Combat Seven Skies u n k n o w กันต่อนะฮะผมขอปรับ <c oughs> เปลี่ยนภาษากลับมาเป็นอังกฤษแล้วกันเพราะว่าพอฟังเป็นเสียงญี่ปุ่นล้วต้องมานั่งอ่านซับอังกฤษเร็วๆผมยิ่งแปลไม่ทันฮะแม่งไปไวมากเลยคือแบบมันไม่กะจะให้คนแบบนั่งอ่านหน่อยก็ช่วงบ่ายหนึ่งวันนี้อาณาจักรเอลูเซียได้ทำการประกาศสงครามกับสหพันธ์โอซีน หลังจากที่ข่าวแพร่ออกไปเครื่องบินของศัตรูได้ทำการตูมตามในเขตของโอซินจนเละพวกไอ้กองกำลังป้องกันอากาศายานให้ทำการปล่อยข่าวมาว่ามันใช้โดนโจมตีโดนพวกนี้มันถูกขนส่งมาแบบลับๆโดยคอนเทนเนอร์และถูกปล่อยจยากระยะไกลเลขานุการของทหารเรือได้ทำการบอกว่ามันเล็งไปที่ท่าเรือ สามจุดสี่จุดเลยและตามที่เลขานุการบอกแถวนั้นยังทำการกอร่อสร้างอยู่ได้รับความเสียหายรุนแรงจากการโจมตีเรายังไม่ได้รับการรายงานจากแถวนั้นเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบติดธุระอยู่ทางทะเลเดี๋ยวก่อนนะเราได้รับข่าวด่วนมาลิบ,ลบร,รีบอวกาศสหประชาชาติถูกสร้างทางตอนใต้ของอูเซียถูกยึโดโดยเอลูเซียนไปแล้วรายงานมาว่าอดีตประธานาธิบดีฮาริน กำลังไปเที่ยวที่นั่นพอดีชิบหายละมึงหายตัวแบบสาบสูญทางแหล่งของเทศบาลไอ้เทศบนี่ละของรัฐบาลของเราอ่านไม่ทันก่อให้เกิดความขัดสีทางเศรษฐกิจเป็นเหตุให้เกิดสงครามทางทวีปของอูเซียก็คือไอ้ริฟอวกาศถูกก่อสร้างมาสักพักแล้วทางพวกเจ้าหน้าที่บริหารของสหพันธ์อูซียนั้นได้ประกาศเลยว่าตอนนี้เราจะไมต้องรวบรวมคนโดยเฉพาะพวกปกป้องสันติภาพ เคลื่อนพลและก็เตรียมการที่จะเป็นในการจู่โจมตอบโต้ทั้งสภาพบุรุษสภาพสตรีประเทศเราตอนนี้เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบติดตามข่าวอัปเดตต่ตอไปข่าวด่วนจาก ENN นอ็โอซีได้ทำการจู่โจมเมืองหลวงเราเลวันนี้นั่นก็คือฟาบันติเคสตรทูก็คือมันจะเป็นเรือบรรทุกเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วปล่อยมานะฮะแต่ว่าอา่านไม่ทันอีกแล้วในช่วงบุกนี้มันยิงมิสไซล์ใส่เมือง าบางอันก็ตกใส่บ้านคนด้วยไวไปไวมากอ่านไม่ค่อยทันโลกเราแม่งชิบหายเมื่อ20ปีก่อนโลกเราถูกอุกาบาตถลมอูเซียนั้นอยู่ผิดฟังซวยโดนเต็มเต็มพวกไอผู้ลี้ภยัยไอไบ,บ,บ,บยังไออูรูซีนะฮะเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดแล้วแบบเขาวุ่นวายกันหมดเลย พวกเขาดินรนก่อสองครามในแบบที่แบบไม่มีโอกาสชนะได้เป็นสงครามที่พอ่อจะไปสู้แล้วก็ตายประเทศที่ใหญ่ที่สุดจากสองทวีปต่อสู้กันในนามของความชอบธรรมและโอซีนก็จู่โจมเต็มๆแล้วจบพวกเขาแบบสถาปนาตัวเองแบบรู้หลาโออารว่าเป็นประเทศเดียวที่สามารถนำสัติภาพและความสงบมาได้พวกเขาพยายามที่จะช่วยโอซีนด้วยซ้ำที่ยังกำลังทรมานจากความกลาหน ก็เพราะอย่างนั้นแหละรี์อาวากาศถึงถูกสร้างขึ้นแผ่ไว้บนท้องฟ้า,น,ฟานี่ไงประธานาธิบดิฮาลินบอกว่าเขาทำเพื่อความรักต่อมวลมนุษย์แต่สำหรับผู้คนที่อูลูเซียมองว่านี่มันเป็นการเทคโอเวอร์ชัดๆอูลูเซียก็คือจากเป็นแค่รีพับลิกกลายเป็นอาณาจักรไปเลยตอนที่พวกเขาเริ่มสงครามใหม่นี้พวกเขาได้เปรียบทุกคนได้เปรียบมาก การประกาศสงครามครั้งที่สองนี้ก็คือพวกเขาไปยึดครองลิฟอวกาศโดยที่ไม่มีใครตายหาเลยประธานาธิบดีฮาร์ลิงตอนนั้นก็ไปเที่ยวพอดีก็หายสาบสูญหลังจากนั้นนี่ไงเรือที่แบบว่าไปเทียบท่าก็ปล่อยพวกโดนออกมาไม่มีใครที่ว่าพวกเขาจะทำได้ขนาดนี้ในวันนั้น ด้วยการจโจมที่แม่นยำพวกเขาสามารถกำจัดของทางทหารได้หมดเลยโดยไม่มีพลเรือนบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวโอเซียนี่คือทำให้ทุกคนโกรธมากที่แบบมาโชว์ความเป็นทหารแบบนี้เอลูเซียแม้ว่าจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็แบบว่าไวแล้วหมดจรดกว่าและเพืเออื่น,นี่นก็คือฉันกำลังบินอยู่พอดีไงตอนนั้น <c oughs> เออ้กูกำลังบินอยู่พอดีไงกำลังบินอยู่นะ เรียบร้อยเผื่อว่าสงสัยนะใช่ฉันรอดฉันตกไปที่ไอโอซินแอร์ฟอร์สเบสและถูกจับข้หาบินระหว่างสงครามอะไรประมาณนั้นโลกตอนแรกก็สงบอยู่ดีๆก็เข้าสู่สงครามภายในพริบตาเดียว คือเจ้าหญิงโลซาคอเซตดีออลิสจากอาณาจักรอูลูเซียวันนี้โอซีนได้ทำการจจ่โจมทำให้ผู้คนตายหาไปเยอะมากเลยการจจ่โจมของมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บปวดใจมากเป็นศกอาณากรรมฉันพยายามแล้วนะแต่ก็นั่นแหละ apan light อือฮะก็คือเอามาบนเรือด้วยเราลงไปทางใต้ไปหลายวันก็มาถึงจุดนี้แล้วนี่มันเป็นพันๆกิโลจากเอลูเซียเป็นฝั่งตรงกันข้ามเลยจากทวีปมันน่าเบื่อมากๆมีแต่เรือลาดตะเวนขึ้นสนิมแล้วก็มี รู้วที่ติดหนามมีติดปืนแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ปืนมันเล็งไพที่สวนนะนะนี่คือคุกไงมันเหมือนกับเป็นฐานจริงๆแต่มันก็แค่บอลลูนแบกได้ <c oughs> สถานที that <that ่มันเป็นความโกหกพกลมแบบสุดๆเหตุผลเดียวที่ฉันอยู่ที www. ่น no ี่เพราะว่าพวกเขารู้ว่าฉันสามารถทำให้เครื่องบินระดับซูเปอร์โซนิกบินได้เฮ้ฮะเชื่อน่ะหรือเปล่าล่ะฉันก็เลยพยายามจะหนีก็คือแบบโดนจับมาใช้งานแต่พวกเขาก็รู้อ่ะและส่งหมามาล่า มีภารกิจที่2อง charge the e n e m y โ okay. อเคทีนี้ได้เวลาแล้วอนาคินผมปลดไอเขาเรียกว่าเปลี่ยนการควบคุมเป็นแบบ expert แล้วนะตอนแรกที่เราเล่นกันในพาร์ทหนึ่งก็คือมันเป็นอะไรนะแบบง่ๆที่แบบมันจะไม่หมุนไม่ได้เขาบอกีงผมก็เลยลองปรับดูอ่ะลำเดิมไอ select part เรอ,อมีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมไม่มีชิ้นอื่นเลยหรอเดี๋ยวออกจากลงจอดก่อน Aircraft ทรีโอ้โหคือจะไปสายไหนอะไรอย่างนั้นน่ะเหละมีหลาดผมไม่ใช่คนที่รู้เรื่อง ครื่องบินเลยนะบอกไว้ก่อนเลยอ่ะเลยเขาจะเขาว่าเลยไมไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเออถ้าเห็นสแตทชัดๆอย่างเงี้ยผมก็พอรู้หรือว่าอะไรดีไม่ดีใช่ F2A เหรอไปได้ไหมเงินเรามีเท่าไหร่พอไหม m r r โอ้ไม่พอฮะหนักไปหน่อยอะไป F114D ก่อนก็ได้นะไม่ว่ากัน อืมพอเหลือตังค์อยู่มาซื้อหมดเลยใช่ไหมเออหุยสวยดีอยู่โอเคได้ลำใหม่มาแล้วก็มีอะไรเนี่ยยาวมอบพลัสเนี่ยเหลือเงินอยู่ฮะัลล็อกอัพเกรดพาร์ทโอ้โหโอเคเด๋ยว,ว่าไอแอร์คราฟทรีนี่คือมึงแตกไปหลายก้านมาก <Okay. S 2> เดี๋ยวเราเอารำใหม่ไปแล้วกันนะใช่ไหมอ่ารำนี้แหละ SP Weapons Select Part Light Bliss Level 1 New Ladder Actuators โอ้ใส่ได้หลายพาร์ทอยู่เหมือนกันนี่โอ้แต่มันก็จะมีตัวบอกอยู่ว่าใส่ได้แค่เท่าไหร่โอเคโอเคโอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวลองดูอ้าวลืมไปเลยว่ามันต้องกดแบบอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยไม่ค่อยชินกับการกดแบบแปลกๆแบบนั้นเท่าไหร่โอเคสตอตี้เมสกอดอนซอตี้เ <ace> อซับไปเลย ไปอย่างเร่งด่วนเอซครับมาตอนนี้เปลี่ยนกลับมาเป็นไอ้ญี่ปุ่นได้เพราะว่าผมไม่อ่านอยู่แล้วในช่วงต่อสู้กันฟลายออปชันอ้าวไม่มีปรับกลับนี่ว่างั้นก็ฟังแบบอังกฤษไปนี่เออเว้ยเนี่ยแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าแบบเอ็กซ์เเออเนี่ยถึงจะแบบเออนี่แหละ Tay mao đi bong chóc. No point arguing. That's how war is these days. Do nè. คือเลี้ยวไหมเนี่ยถามจริงแบบเอ็กซ์เพิดเนี่มันเลี้ยวอย่างนี้เหรอคือเลี้ยวเท่ท<า>แฮะไม่น่าใช่นะอย่างเงี้ยเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ผมเลี้ยวกลับไม่ได้ทุกท่านผมผมต้องทำยังไงเนี่ยอ้อะเขาเลี้ยวไม่ได้เขาเลี้ยวไม่ได้ขา้ขากำลังทิ้งเพื่อนเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้ดิ เนี่ยมันก็ได้อยู่ใช่ไหมไม่มันมันมันหมุนก็ว่าผมกำลังหนีทับไปเลยอะ่ะไม่เดี๋ยวรีสตาร์ทรีสตาร์ทเอ้เยนี่แหละการควบคุมเอ็กซ์เอ็กซ์เปิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ f l y o p t i o n fly system c o n t r o l expert Expert มันหมุนได้แต่ว่ามันเลี้ยวยังไงวะเออ

โอ้ต oh, right? right? ้องกด R เอาเข้เหรอใช่ไหมหรือว่าเี่แกมันอ๋อใช่อยู่แต่มันเปลี่ยนมุมมองค่อนข้างที่จะแบบอ่าเขาเรียกว่าไงดีล่ะเออโอเคโอเคใช้ Q กับ E เอาก็ได้เห็นแล้วแหละเป็นไงโอเคไป น,นี่ไม่ยากหรอกีมันจะถึงเรดาร์แล้วเบรกก่อนเบรกก่อนอือโหอ่ะยะยะาฮ่าฮ่าฮ่าใร expert expert จริงๆ <laughs> โอเคกลับมาเป็นสแตนดาร์ดก่อนถึงมันจะอะไรอย่างนั้นแต่เออแต่มันเลี้ยวได้ง่ายกว่ามากเลยถึงจะหมุนไม่ได้ก็ช่างเอะเยี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องเอ็กซ์เพิรดตอนนี้ก็ได้แม่งขนาดขับสแตนดาร์ดยังไม่ได้เลยจะไปขับเอ็กซ์เพิร์ดนี่ถาว่าผมขับขึ้นไปจริงๆเนี่ย คคดขายขีดหน้าเลยนะแบบไม่ต้องทำเฮียอะไรกูเครื่องบินตกตายเองศัตรูไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปล่อยผมบินเฉยเฉเนี่ยสักพักผมก็ตายแล้วทำไมพวกเองต้องอยู่ตรงพื้นด้วย <c oughs> นี่ขนาดจะแตนดา่าตูก็ยังมาลายสิน้นเริ่มใหม่เลยไปาใหมประเด็นคือไอ้ขมเกียร์ไอ้ที่ว่าขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นนี่แล้ว HQ, หันเมาส์แบบไม่ระวังนี่คือล่วงได้ตลอดเวลาเลยแต่ต้องเอาให้ชินนะ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยผมเกียดมากเลยขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นเนี่ยไม่ชินสักทีฮะโอเคเรียบร้อยโอเค Okay. บินออกไปไกลๆก่อนแล้วผมวกกลับดีกว่าเอออย่างงี้ง่ายกว่าเยอะเลยดูแล้วแหละแปงเราจะติดดินอยู่แล้วเนี่ยมาโดนอยู่โอเคเลไป ได้อยู่ได้อยู่ฮะได้อยู girl, space, guy, ่มิดไซหรอใครมันยิง บางอันมันก็ล็อกมันก็ล็อกยากเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวขึ้นสูงไปโอเคไหมเอาไอ้ตัวยานศัตรูก่อนได้ไหมเออเนี่ยจะไปไหนวะโอ้มันไม่มาหาเลยเว้ยโดนอยู่แต่ว่ามันก็ไม่มาหา จะหนีขึ้นข้างบนเลยเหรอมาโดนอยู่อ้าวเจัาเงือไป,ไปที่เป้าหมายก่อนดีกว่าวอร์น,นิ่งเลยรลึรู้แล้วฮึปตอนนี้เจออะไรยิงยิงก่อนเลยอ่ะโอเค คือมีแต่ของศัตรูใช่ไหมเนี่ยเขาขาวเนี <reveal again response> mm ่ย hmm. ศัตรูเต็มไปหมดเลยโอ้เดี๋ยวรู้อยู่แต่ว่าต้องเสี่ยงอะเรียบร้อยอันสุดท้ายละมันไม่ถอยอะโอเคทำภารกิจต่อไปเออโอ้โหเต็มแมปเลย มาดิฮึอ้อพยายามเลี้ยวหลบแล้วเนี่ยแต่เอายังไม่จบหรอกนะเออม,มาโดนอยู่โอเคเตอนนี้คือเห็นอะไรยิงอะ่ะโอ้ย เดียวึเออมึงต้องพลาดอยู่แล้วสมมติว่าโดนกูก็จบเดี๋ยวปล่อยให้โดนไม่ได้อ่ะโอเคเดสทรอยฮึอ่าโอเคแม่งล็อกบางอย่างมันล็อกไม่ได้เลยฮะ มิสไซจากข้างหลังฮครับโอเคใครยิงตูบอกมาหรือเป็นเพราะว่ามิสไซผมมันเป็นคนละแบบมันเลยไม่ล็อกพวกยานเลยหรือว่ามันล็อกเฉพาะทาร์เก็ตทาร์เก็ตที่มันฮึบ,บก็ได้อะผมไปที่ทาร์เก็ตอันนั้นก่อน MIG อ่ะไป เออเราต้องเปลี่ยนเป้าบ้างอะฮะเรียบร้อยเออจริงด้วยมันจะล็อกได้เฉพาะทาร์เก็ตที่เป็นแบบลูกไอตัวเรดาร์ชี้ฮะเอองี้เริ่มเริ่มไปละเริ่มไปละมาออหวังว่าจะโดนนะมิสอ่าฮะ เอ้ยไอเวนจากข้างหน้าเดี๋ยวไม่ใช่ตัวที่ไอ้นั่นมาล็งเดี๋ยวรู้แล้วอุ้ยหาดิบินวกไปวนมาจริงๆเลยเดี๋ยวค่อยเจอกันต้องวกเอามา เดสทรอยเออนั่นแหละเออนั่นแหละตายเอออีอแค่อสี่เป้าหมายยังมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกโอ้โหเยอะเลย จะไปไหนเดี๋ยวโอ้โหอะไรเยอะแยะหมดเลยไม่รู้แวะยิงแวะยิงเอาแบบพอเป็นพิธีฮะมาไอ้ระยำนั่นอยู่ไหนอยู่นั่นใช่ไหมไม่รู้ว่ามันอยู่อะไรบนเมฆแต่ตายละ ถ้าคอนเน็กก็คือโดนน่ะเอ h หก cd อยู่นั่นเต็มเต็มฮะฮึบอืมเราบินไวไปหรือเปล่าบอกว่าเราบินช้าๆหน่อยก็ได้เพราะว่าเราไม่บางครั้งคลาดจากศัตรูไม่ใช่เพราะว่าศัตรูบินหนีแต่ว่ามันมันบินกวนเราเนี่แหละเดี๋ยว เอาไว้ไกลๆก่อนแล้วผมจะวกกลับโอเคพร้อมใส่ความเร็วไปด้วยฮึบมาเรียบร้อยคิวคอนเฟิร์มสุดยอดมากเรียบร้อยศัตรูมันเยอะไอซิงอัพอย่าเครื่องแม่งน้ำแข็งเกาะเดี๋ยวเออออกก่อนรู้แล้ว ทำลายมั่งโอ้มีมาเสริมนี่แหละไอตัวที่มันเราได้ฟังจากข่าวพวกโดรนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรนายงานสถานการณ์มีบูกี้หลายลำเลยในเรดาร์เดี๋ยวก่อนพวกมันปล่อยออกมาแล้วจัดมันเลยพวกมันอาจจะไม่ใช่มิด มันน่าจะเป็นโรนแหละใช่แล้วคลาวไม่ต้องสงสัยเลยเรากำลังเจอกับ U A V จัดการให้หมดเลยพวกนั้นมีความว่องไวก็จริงใช่มันวอ่อะ High Agility High G Turn ม่บึ้งบึงบอกมันเป็นปุ่มปุ่มจอยสติ๊กแล้วกูจะรู้ไหมว่าปุ่มคีย์บอร์ดมันหมายความว่ายังไง แต่ม,มันไม่บอกเป็นปุ่มปกติปุ่มคอมพิวเตอร์มันบอกมันเป็นปุ่มจอยทำไมอ่ะผมจะรู้ไหมละ่ะพูดเป็นเล่นไปเฮ้ย ทันที่จะบอกผมก็ไม่ได้เสียบจอยนะทำไมมันบอกมันเป็นปุ่มจอยอะบ้าหร okay. right ือเปล่าโอ้โหจะยิงตุ่หรอฮะไม่โดนรู้อยู่เอ้ยไล่แต่ตู้โอ้ยหลบได้อยู่ครับเห็นจากเรดรานี่คือโคตรเสียวเลย แกเสร็จฉันละจะจัดการละไวนักเหรอถ้าหากว่าเห็นแล้วคือแกไม่รอดอนาคินนี่มันพยายามทำไมมันไม่ล็อกวะไม่ล็อกกระชางเออล็อกละเร็วยังวะ โุ้ยยิงยากยากตาไม่ค่อยทันเลยเออกว่าจะโดนเสร็จโจรอีกแค่หนึ่งแล้วไหนเอาอยู่ข้างล่างบนลมา ไม่ใช่ข้างล่างแล้วมันจะไปข้างบนแทนเออนี่แหละอยู่ฝั่งนี้ผมเห็นแล้วพี่มาแล้วจากก้าคิดจะหนีเข้าไปในเมฆก็ประโยชน์เน่านายโอ้ไม่โดนฮะมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มองไม่เห็นเลยมาสู้ในเมฆเรียบร้อยกว่าจะโดนดาวฮนะท้องฟ้ากระจา่างเยี่ยมมากทุกคนมิชชั่นคอมพลีท RTB ไม่มีความเสียหายเลยเยี่ยมมากกลับฐานได้ไม,ไม่รู้ดิบางทีพวกแบนดิที่เราสอยล่งลวงนั่นแหละอาจจะทำให้พลเรือนบาดเจ็บได้ เถียงกันไปก็เท่านั้นแหละมันเป็นสงครามเว้ยใช่จะหากว่าเรายิงใครก็ต้องมีคนตายโอเคฮะเรียกแต่ว่าศัตรูที่จริงอะเต็มแมป,ปเลยนะเว้ย โอเคก็ยังได้บีเหมือนเดิมฮะก็ถือว่าไม่เร็วแต่ผมยังคาใจไอตัวเลี้ยวที่มันบอกตอนก่อนจะจบภารกิจนะฮะเข้าใจไหมทาไมมันบอกเป็นปุ่มจอยสติ๊กท้าทั้งที่ผมไม่ได้เสียบจอยอันนี้ผมงงมากแต่อะไรยังไงก็ช่างเหอะตอนนี้เราก็ใช้เท่าที่เรามีได้อยู่เอาไว้เจอกันใหม่ในพาทหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ